ทุกคนเรามาติดเกาะลาบูบูเกาะที่มีแต่ลาบูบูเป็น10เป็นร้อยตัวเลยดูสิขนาดหน้าเกาะเราอะก็ยังมีรูปปั้นลาบูบูเต็มไปหมดเลยไบร์ทแต่เขาเขียนว่าห้ามขโมยลาบูบูบิงบิงห้ามอุ้ยบิงขโมยไปแล้วมีคนขโมยลาบูบูไป
โอ้จับลาบูบูไปเลย
เอาไบร์ทก็ขโมยเหรอเอาละครับอุ้ยบิงบิงเปิดเพลงเสียงดังมากบิงเบาเสียงเร็วตอนนี้นะครับเราขโมยลาบูบูว่ายน้ำได้ งั้นเดี๋ยววันนี้นะครับ
ก็หนูขโมยตัวนี้ชาวสวน
เราจะมาสำรวจเกาะลาบูบูตรงนี้เป็นลาบูบูชาวสวนเวลาจะขโมยเรากดยังไงครับ จืดกดเข้าไปแบบนี้อุ้ยแล้วลาบูบูก็จะมาติดหลังเรา นี่แล้วเราก็พาลาบูบูลงน้ำ กลายเป็นว่าเรากลายเป็นโจรเลยอ่ะถ้าใครไปขโมยอ่ะเห็นไหม
เนี่ยเห็นไหม
แล้วจะมีคนตามไล่ล่าพวกเราไหม
มี
มีเหรอ
ใช่
อ๋อเกาะนี้นะครับเป็นเกาะหวงห้าม
เนี่ยคุก
ถ้าใครขโมยลาบูบูต้องโดนจับติดคุก ไหนครับมีคนมาจับไบร์ทไหม
อ่ะ
มีคนมาจับบิงไหมถ้าใครโดนจับบอกพ่อนะเอาละครับห้ามโดนจับนะห้ามโดนจับตอนนี้น้องไบร์ทหาวิธีหนีไบร์ท
อ้าวโดนจับแล้ว
ไปโดนจับแล้ว ทุกคนน้องไบร์ทติดคุก บอกอ้าวบิงบิงก็โดนจับ เราโดนจับอยู่ในคุกที่มีแต่ทะเล
รู้แล้ว
แบบนี้เราต้องทำยังไงครับ ถ้าเราติดคุกแบบนี้ นี่ไงตรงคุกอะเขามีเขียนด้วยเขามีป้ายเขียนว่ายังไงอะครับขอดูป้ายหน่อย
อ้าวไม่ได้ จับโจรขโมยลาบูบู
ใช่จับโจรขโมยลาบูบูและที่นี่นะครับเขารับสมัครผู้ดูแลเกาะด้วยใครอยากเป็นตำรวจก็มาสมัครที่นี่เลยไบร์ทเรามาเป็นตำรวจกันไหม
ได้
โอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะเล่นเป็นตำรวจครับ
เดี๋ยวอีก10 วิ
อีก10 วิใช่ไหม
เราจะได้ออกแล้ว
โอเคเราจะโดนติดคุกทั้งหมด
7 6
30 วินาที
หนูนอนอยู่
นอนในคุกก่อนมีคนติดคุกเยอะเลยอะแล้วเดี๋ยวเราเป็นตำรวจอะ
7
เราต้องไปเฝ้าระวังห้ามไม่ให้ใครขโมยลาบูบู
5 4 3 2 1 0
ระหว่างนี้ที่เราเป็นตำรวจเราไปเช็คก่อนว่าที่เกาะนี้มีลาบูบูกี่ตัวไปดูเลยครับ
หนูขอเปลี่ยนตัวก่อนนะ
น้องไบร์ทเปลี่ยนหน้าเลยครับ น้องไบร์ทเป็นตัวน่ารักนี่ขอดูหน้าหน่อยครับหน้าน้องไบร์ทเหมือนคิมมอนเลย
บิงจะทำอะไร หน้าหนู
นี่น้องบิงน้องบิงก็น่ารักนะเนี่ย น้องบิงนับก่อนอ่ะบิงเจอแล้วครับตัวที่หนึ่งเป็นลาบูบูที่ใส่หัวฉลามห้ามขโมยนะ มีอีกไหมมีอีกไหม
2 มา
ไหนครับไหน พ่ออยากรู้ว่าลาบูบูตัวที่สองใส่หัวอะไร
2ไม่ได้ใส่หัว
อ๋อลาบูบูตัวนี้สวยอ่ะเป็นลาบูบู secret หรือเปล่าจมูกเขาเป็นสีแดงเนาะ
ใช่
ใช่
2 แล้ว
ลาบูบูมีสองตัวแล้วครับ
3
ไหนไหน
นี่ลาบูบูชาวสวน
ลาบูบูชาวสวนครับตัวที่สาม
มีแค่ตัว 3ตัว
ลาบูบูตัวนี้เขาจะถือดอกไม้ใช่ไหมครับชาวสวนไบร์ททำหน้ามุมมองแบบนี้เรามองเห็นชัดสวยมาก ดูสิเรามองเห็นรอบๆลาบูบูเขาทำเหมือนจริงมากเลยเนาะ
นี่ชาวสวน ใช่
สามตัวแล้วไบร์ทไปดูซิมีอีกตัวหนึ่งไหม ตัวนี้ตัว secret เนี่ยไบร์ทลองซูมดูตัว secret สิ นี่ทุกคน
จะเป็นอะไร
สวย ลาบูบูตัว secret เขาเหมือนมีกล้ามเลยเนาะ นี่มีอีกไหมอ่ะเราหาได้แค่3ตัวเองครับทุกคนลาบูบูที่ map นี้นะครับใครเจอตัวที่4มาบอกหน่อยนะ
ไปหาโจรก่อน
ไปช่วยกันหาตามหาโจรขโมยลาบูบูเจอยังเจอแล้วเจอแล้วบิงไปครับตอนนี้น้องบิงเดินตามอยู่ครับน้องบิงอ๋อเราต้องถือพวงกุญแจไปด้วยถือกุญแจมือไปด้วย
นั่นไง นี่ น่ะ
โอ้ยพี่ไบร์ทตามอยู่พี่ไบร์ทอีกนิดนึงเขาหนีใหญ่เลย ไปตามไปก่อนไปตามไปก่อน
ถ้าเอาลาบูบูมันจะวิ่งไวอ่ะ
ไปตามไปก่อน เอาละครับบิ๊กตามไว้บิ๊กตามไว้ โหเขาขโมยลาบูบูชาวสวนเราไป โอ้ยมี2คนเลยอะบิงหรือว่าเราต้องยิงปืนอะ ใช่ไหมพ่อเคยได้ยินเสียงยิงปืนอะ โอ้ถือบอลลูนด้วย เราจะทำยังไงอะทุกคนเราจับไม่เป็นครับ ตอนนี้เราได้แค่วิ่งตาม
หนูจับเป็น
ไหนอะจับได้ไหม
หนูก็จับ
ตอนนี้น้องบิงยังจับไม่ได้เลยไง
หนูเคยจับ แต่ว่าหนูจับไม่ได้เพราะเขาไปไว
ใช่ เขาไปไวมาก
เดจับได้แล้วกดตรงตัวเขา
จริงเหรอ จริงเหรอ
นี่ไงได้แล้ว
อ๋อถ้ากดแบบนี้ก็คือจับได้แล้วตัวเขาก็จะไปอยู่ที่คุกเลย
ใช่ ใช่
อ๋อ ส่วนน้องบิง
กำลังจะไปจับโจร
อุ้ย อุ้ยตกน้ำบิงได้แล้ว
เย้
อุ้ยบิงจับได้อีกแล้วว่าไงครับ
พ่อ
จ๋า
ลาบูบู
ไหน
ลาบูบูแบบของปลอมอ่ะ
ลาบูบูเดินได้เหรอ
น่ะใช่
ไหนไหนไหน บิงบิงอย่ากดเขาพ่อจะดูหน้าเขา
เอ้า
อ้าวเขาออกไปแล้ว
เขาโดนตำรวจจับ
เขาแต่งตัวปลอมตัวเป็นลาบูบูใช่ไหม มีไหมมีไหมเราทำได้ไหม
ไม่ได้
ลองดูซิ มีตัวไหนเหมือนลาบูบูไหม อ๋อใบกำลังหาอยู่เหมือนกัน
ไม่ได้ไม่มี
ไม่มีอ่ะเราหาไม่ได้ไม่เป็นไรโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านไหมครับ
โจร บบ้านไหน
ในบ้านมีอะไรบ้าง
พ่อหนูไปทำอาหาร
อ่ะไปทำอาหารได้เลยครับเราเริ่มหิวแล้ว เราเข้าบ้านกันไหมบิง
ไปตัวเล็กแล้ว
เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจในบ้านหลังนี้
หนึ่งพ่อหนูขอ
ว่ามีบูบูไหมอ๋อข้างในบ้านเขาให้ทำพิซซ่าไง
ไม่มี หนึ่ง
อ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูครับ
เอาแป้ง
เอาแป้งออกจากตู้เย็น
เล็กเล็ก
ข้อ2 เอาแป้งไปนวด
ข้อสอง
นวดแป้งตรงนี้ครับ
นวดแป้ง
นวดนวดนวด แบบนี้เลยเมื่อเรานวดแป้งเสร็จแล้วข้อ3 เราก็เอาแป้งมาทาอ๋อ
ข้อสามก็เอามาใส่ซอส
ใส่ซอสทำหน้าไงทำหน้าพิซซ่า
ค่ะ
ว่าไงครับน้องบิงมารอกินเลยเหรอครับอุ้ย
นี่ ไม่หนูมาอยู่ข้างบน
ตอนนี้เราได้หน้าพิซซ่าแล้ว
เข้าไมโครเวฟ
เข้าไมโครเวฟเลยเข้าเตาอบ
อบพิซซ่า
ตอนนี้เราเข้าเตาอบแล้วครับรอเวลา5นาทีนะครับเราจะได้กินพิซซ่ากันแล้ว โอ้โหได้ยังครับได้พิซซ่ายังหิวแล้วมาก
แล้วก็
พิซซ่าเราหายไปหรือเปล่า
นี่
อ้าวได้แล้วเรามาหม่ำกันดีกว่า
กินเลยมัมมัมมัม
หม่ำหม่ำหม่ำอ้ำ
เด็กๆมัมมัม
เด็กๆเด็กๆมาหม่ำน้องไบร์ทถือตุ๊กตาด้วยเหรอคะ
ใช่พ่อมันเยอะไปหน่อย
เมื่อเรากินพิซซ่าเสร็จแล้วเราไปไหนกัน
เราไปนั่นไงลาบูบูอีกตัวหนึ่ง
เจอแล้วลาบูบูตัวที่4จริงไหมไบร์ท อุ้ยจริงด้วยลาบูบู เหมือนเขามีทองหรือไม่ถือมีดดาบอะไรอะ
อันนี้มันเป็นแบบ
ลาบูบูหัวทองอะ
โอ๊ยอะไรเนี่ย
อุ้ยลาบูบูทองคำ เราเจอลาบูบูตัวที่4แล้วครับ
สวยไหม
สวยสิลาบูบูตัวนี้สวยเนาะ
ใช่
ข้างในมีอีกไหม ไม่น่ามีละ
ข้างในจะพ่อเดี๋ยวหนูพามาทำร้าน
โอเค
เราพามาทำร้าน
เราจะมาทำอาหารเสิร์ฟอาหารกัน
แน่น
อ๋อตรงนี้ก็ทำได้เหรอ
หอม ใช่ตรงนี้ก็ทำได้
ทำค็อกเทลใช่ไหม
หอมใหญ่
หอมใหญ่
2 40ยัง
โซ 40ยังแจ๋วบายไอ้ 40ยังแจ๋วหรือว่าโซจู
อะไรอ่ะ ซูโจ ซูโจจูโซ
จูโช จูโช
พ่อหนูก็ทำ
ทำได้เหมือนกันเหรอน้องบิงทำ ขนมเค้ก
ใช่เฟรนหนูทำเฟรนช์ฟรายแล้วหนูก็ไปอบนี่
ทำเฟรนช์ฟราย อุ้ยน่ากินน่าเค้กบิงก็ทำเค้กได้ครับ map นี้ทำได้หลายอย่างแล้วนะ
ทอดเฟรนช์ฟราย
ตอนนี้เขาอัปเดตเนาะใช่ไหม map ติดเกาะอัปเดตใหม่ทำได้หลายอย่างมากขึ้นและตอนนี้นะครับมีลาบูบูที่กำลังโด่งดัง map ติดเกาะเขาก็เลยเอาลาบูบูมาเป็นกิมมิคให้พวกเรา ขโมยได้ขโมยลาบูบูในเกมนะคะห้ามขโมยของจริงนะแล้วเราก็เป็นตำรวจได้ด้วย แล้ววันนี้เราได้ทำอาหารได้ด้วยครับส่วนบิงเค้กเสร็จยังครับ เสร็จแล้ว2อันเลยเหรอครับ มีคนมาซื้อไหม มาแล้วมีคนมาซื้อเค้กแล้วบิงเป็นนางเงือกอะ
เฟรนช์ฟรายชอบ
บิงนางเงือกมาซื้อ
พ่อไม่รู้เราจะเล่นอะไรต่อ
เราก็เดินสำรวจหาลาบูบูอีกตัวหนึ่งมันมีทั้งหมด5ตัวไบร์ท
พ่อรู้ได้ไง
รู้เพราะเคยดูคลิปนี้มาก่อนเขาบอกว่าแมปนี้มี5ตัวนะแต่เรายังหาไม่ครบเลยมันแอบซ่อนอยู่ตรงมุมไหน
พ่อ
อุ้ยไบร์ทหรือว่าก่อนนั้น
ไหนอ่ะ
ลาบูบูตัวที่5 อ๋อ
ไปดูไหม
มีก็จริงแต่ว่าเป็น VIP เราเข้าไม่ได้
หรอ
เราลองว่ายน้ำดูสิ
เข้าไม่ได้
ใช่ มีลาบูบูชัวร์ตัวที่5อยู่ที่ VIP ไบร์ทลองว่ายดูสิ
จริงเหรอมันอยู่ตรงไหน
ไม่รู้ว่าไบร์ทลองว่ายดู เข้าไม่ได้นะแต่เราว่ายน้ำผ่านๆได้
ไม่ได้แล้ว
อุ้ยขึ้นได้อันนี้อะไรอ่ะอ่านสิ
เป็นบาทหลวงเพื่อปก
ถ้าเป็นหนูหนูร้องขึ้นเลยนะเนี่ย
ป้องการเหล่า
พ่อรู้แล้วตรงที่ไบร์ทยืนอยู่เนี่ยเป็นโบสถ์ศาสนาคริสต์นี่ไงเข้ามาแล้ว
ซาตานน้อยออกอาละวาด
นี่เจอแล้ว เราเจอลาบูบูตัวที่5เขาเป็นบาทหลวงอยู่
พ่อเราเป็นลาบูบูไหม
เป็นลาบูบูไขวิญญาณ อุ้ยไว้กดได้เหรอเป
เราเป็นไหม เราเป็นไหม็
นเราจะไขวิญญาณให้ซาตาน เอาแล้วทุกคน
หนูเป็นด้วย
เรากลายเป็นลาบูบูซาตานขอดูหน้าหน่อยครับ ว้าวเนี่ยแหละตัวนี้แหละที่บิงเห็น
ใช่
ใช่ไหม
ตัวนี้เลย
อุ้ยดูหน้าเขาสิเขาใส่แว่นแล้วฟันเขาอุ้ยเหมือนที่เราปั้นเลยนะไบร์ทเนาะ
ใช่
ไปแล้วครับลาบูบูซาตานเราจะเดินเข้าไป
ย่า
เราขายวิญญาณแล้วนะเราจะเดินเข้าไปในเมือง
พ่อจะหนูสิ
ไปได้ไหมกลับเมืองไม่ได้เหรอชุดเนี้ย กลับเมืองดูสิตำรวจจับเราได้ไหม เวลาที่คนเห็นเราอ่ะเขาก็จะคิดว่าพวกเราอ่ะไปเอาชุดนี้มาจากไหนเพราะคนเขาไม่รู้นะจริงๆแล้วอยู่ที่โบสถ์ครับ ชุดนี้หาซื้อได้ที่โบสถ์ โอ้โหแล้วดูท่าเดินเดินอย่างนี้เลยเดินแบบ
พ่อ
speed อุ้ยทุกคนตอนนี้
พ่อแม่เขาทำเหมือนมาก
น้องบิงขโมยชาวสวน โหแล้ว speed ไวมากตำรวจจับไม่ทัน เอาละครับไบค์ขโมยลาบูบูฉลาม
พ่อดูหนูนะ
กดเรือสีชมพูแล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับ
เราจะขึ้นเรือ
จริงเหรอ
ใช่
ไหนลองกดให้พ่อดูหน่อย เอาละครับน้องบิงกดได้ไหม
ต้องใช้เรือบัสอ๋อ
ถ้าใครโดนจับแล้วปิดคลิปเลยใครโดนจับแล้วปิดคลิปเลยแพ้ไม่เป็นไรเราเล่นสนุกสนุกเอาละครับบิงกับไบค์ใครจะโดนจับ
พ่อก็หนูอยู่ใกล้ๆอ่ะ พ่อ
อ้าว พี่ไบค์โดนจับโอเคครับทุกคนและนี่ก็คือ map สนุกสนุกน่ารักน่ารักสำหรับคนที่ชอบลาบูบูก็มาเล่น
ดู
map นี้เลยเนาะใช่ไหมสนุกเหมือนกันเนาะ
ฮะ ลาบูบู
ใช่งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนเพื่อน
โอ้ยติดตามพี่ยันค่ะ
กดติดตามกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะ
ยอมมีบายด้วยนะบ๊าย
บ๊ายบาย
บาย